สวัสดีจ้ะทุกคน อร่อยแบบง่ายๆ วันนี้ขอเสนอเมนูไก่ทอดน้ำปลาจ้า
สวัสดีจ้ะทุกคน ก็เรามาดูกันเลยนะจ๊ะว่าเราจะต้องใช้อะไรบ้าง ก็มีน่องไก่นะ เราก็ทำความสะอาดมันแล้วก็ผ่า ให้มันอย่างเงี้ยจ้ะ นี่มันจะได้เข้านะ แล้วก็มีน้ำปลา ใครจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่ชอบเลย แล้วก็น้าไม่ได้ใช้กระเทียมสับเนาะ น้าก็เลยใช้เป็นผงกระเทียมแทน แล้วก็มีพริกไทยจ้ะ เราก็มาหมักกันเลย ก็ไม่ต้องใส่เยอะในผงกระเทียมเนี่ย เพราะว่ามันก็จะมีออกรสเค็มอยู่ด้วยนะ แล้วก็พริกไทย น้าใส่เยอะหน่อยน้าชอบ แล้วก็น้ำปลา จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าใช้กระเทียมสดอ่ะ มันก็จะหอมมากกว่า แต่ว่าน้าไม่ใช้ ก็ใช้น้ำปลาเยอะหน่อย เพราะว่าไก่เราเยอะเนาะ อืม อ่ะ เดี๋ยวเราก็มาหมักกันเลย ก็คลุกไปให้ทั่วๆนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาหมักไก่อย่างเงี้ย สักครึ่งชั่วโมงก็พอ เพราะว่านานไปเดี๋ยวมันก็จะเค็มไป น้ำปลาน่ะมันจะเข้าตัวไก่ได้เร็วดีเหมือนกัน ก็เดี๋ยวเรามาดูตอนทอดกันเลยจ้ะ
行吗？